ของ 3 ชิ้นนะครับจะแกะอย่างไรนะครับ ไม่ให้ TikTok เห็นรายชื่อนะครับ เพราะเมื่อไหร่ถ้าเห็นรายชื่อก็จะผิดกฎทันทีนะครับ ชิ้นที่ 1 นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้กดอยากให้เปิดชิ้นที่ 2 กับชิ้นที่ 3 นะครับ ชิ้นที่ 2 กับชิ้นที่ 3 นะครับ กด 5 เลยนะครับ พิมพ์ 5 มาเลยนะครับ เพื่อนๆ พิมพ์ 5 มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะรีบเปิดชิ้นที่ 2 กับชิ้นที่ 3 ในวันนี้เลยนะครับ อยากเห็นก็รีบกดเลข 5 มานะครับ นี่ก็คือพยายามยังไงก็ได้นะครับ ไม่ให้ TikTok เห็นรายชื่อนะครับ เพราะเดี๋ยวจะผิดกฎชุมชนนะครับ สินค้านะครับที่เพื่อนๆเห็นดังนี้นะครับ แพ็คมาอย่างดีนะครับ โอเค นี่ครับน่ารักมากๆเลยครับ กล่องนี้หมดแล้วนะครับ ปิดไม่ให้เห็นรายชื่อนะครับ เดี๋ยวผิดกฎนะครับ โอเค ตอนนี้ก็จะปิดไม่ให้เห็นรายชื่อ2 กับ 3 จะซ่อนอยู่ในนี้นะครับ ชิ้นที่ 2 กับชิ้นที่ 3 เดี๋ยวเรามาดูชิ้นนี้กันก่อนนะครับ ว่าสินค้าข้างในมีอะไรนะครับ และที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆขอจองกันแล้วด้วยนะครับ เพื่อนๆขอจองกันแล้วด้วยนะครับ นี่นะครับแบงค์นะครับ โอ้ยสวยมากๆครับ สวยมากๆครับ แบงค์นะครับ หายากนะครับ 1 ใบ 2 ใบนะครับ 1 ใบนะครับ 2 ใบนะครับ แบงค์ร้อยช้างแดงนะครับ ได้มาใบเดียวนะครับ เร็วได้เร็วรีบได้รีบนะครับเพื่อนๆ แล้วก็แบงค์5 บาทนี่ก็ได้มาใบเดียวนะครับ ของหายากทั้งนั้นเลยครับ แบงค์บาทนะครับเพื่อนๆแบงค์บาทนะครับ แบงค์บาทได้มากี่ใบครับ ได้มา2ใบนะครับ แล้วก็แบงค์นะครับ10 บาทนะครับ ได้มากี่ใบเอ่ย นะได้มากี่ใบ1ใบนะครับ2ใบ3ใบ4ใบ5ใบนะครับ ได้มา5ใบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแพ็คที่เพื่อนๆจองแล้วนะครับ แพ็คที่เพื่อนๆจองแล้วเนี่ย นี่ก็คือแพ็คโดนจองมาก่อนถึงนะครับ ก่อนถึงลูกค้าก็โอนปิดกันมาเลยนะครับ นี่ก็คือแบงค์20 บาทนะครับ UNC นะครับเรียงเลขนะครับ เพื่อนๆนะครับให้ความนิยมเกี่ยวกับเรื่อง100ใบ แล้วก็เรียงเลขค่อนข้างมากเลยนะครับ100ใบนะครับเรียงเลขนะครับ เดี๋ยวตาม แล้วก็ของเสร็จยังให้เนมมากลับไปเลย3ชิ้น อันนี้เอามาให้ส่งใช่ นี่ก็คือ100ใบเรียงเลขนะครับ เพื่อนๆถูกจองแล้วนะครับ ไม่ได้ถูกจองอ่ะคือถูกโอนแล้วด้วยนะครับ เพื่อนๆโอนเงินเข้ามาเลย พอบอกว่า100ใบเรียงเลขจะมานะครับ100ใบเรียงเลขจะมาเพื่อนๆก็โอนเงินมาดักรอของก่อนเลยนะครับ สรุปว่าชิ้นนี้นะครับมีเจ้าของแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เรียงเลข100ใบนะครับ ก็จะตรวจสอบให้เพื่อนอย่างเงี้ยคือกระดาษต้องแบบไม่ขาดแบบนี้นะครับ ต้องไม่ขาดแบบนี้นะครับ แล้วก็ต้องเลขต้องรันตั้งแต่01อย่างนี้นะครับ01จนถึงนะครับ100ใบก็ต้องถึง200นะครับ ถูกต้องนะครับ200นะครับ แล้วก็ recheck กันแบบนี้นะครับ นี่ recheck เลขเรียงกันแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆดูเลขท้ายนะครับ ดูที่เลขท้ายนะครับ เรียงเลข765